สวัสดีค่ะ พวกเราชาวเจ้าพระยาเวทนวดเพื่อสุขภาพของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ1วัน1อย่างค่ะ เป็นท่ากายบริหารฤาษีดัดตนท่าที่3ชูหัตถ์วาดหลัง ประโยชน์ของท่าชูหัตถ์วาดหลังคือ แก้ปวดท้อง แก้ปวดข้อเท้า แก้ปวดศีรษะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ระหว่างลิ้นปี่ ต่อไปท่าบริหารค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้สุด พร้อมชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ มือที่ประสานกันไว้ให้หงายขึ้น พร้อมกับเลื่อนมือลงวางบนที่ศีรษะ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับวาดมือทั้งสองข้างไปด้านหลังจนตึงสะบักและหลัง ค่อยๆงอแขนกำหมัดวางที่เอวทั้งสองข้าง พร้อมกดแน่นเน้นไว้ที่เอวและเลื่อนกำปั้นลงกดถึงแนวสันหลัง เรามาเริ่มรอบที่2นะคะ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ระหว่างลิ้นปี่ ต่อไปท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึก พร้อมชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงชิดใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ มือที่ประสานกันไว้ให้หงายขึ้น พร้อมกับเลื่อนมือลงวางบนที่ศีรษะ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมวาดมือทั้งสองข้างไปด้านหลัง จนตึง สะบักและหลัง ค่อยๆงอแขนกำหมัดวางที่เอวทั้งสองข้าง พร้อมกดเน้นไว้ที่เอว และเลื่อนกำปั้นลงกดถึงแนวสันหลัง ท่านี้ควรทำต่อเนื่อง 5-10 ครั้งต่อวันจะได้ผลดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมดูพวกเรา พวกเราหวังว่าท่าชูหัตถ์วาดหลังที่พวกเรานำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ